หัวหินเนี่ยคือผมก็มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นที่ที่แบบพ่อแม่พามา แล้วพามาทุก weekend อ่ะฉะนั้นความทรงจำของผมตอนที่ผมเด็กๆอยู่เนี่ยก็คือต้องมาที่หัวหิน ตั้งแต่อันนี้เราพูดถึงตั้งแต่ สี่ห้า ขวบนะมาเล่นทรายมาขี่ม้าจนโตขึ้นหน่อยผมเริ่มเล่นเจ็ตสกีเล่นเรือใบจนไปเรียนเมืองนอกเนี่ยกลับมาทุกรอบเนี่ยพ่อแม่ก็จะพามาที่นี่ฉะนั้นมันจะมีความทรงจำ ที่ค่อนข้างสนุกสนานมีผ่อนคลายด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญสุดมีความทรงจำดีๆ กับครอบครัวครับฉะนั้นมันไม่ยากหรอกที่ผมอยากทำโครงการอะไรดีๆ อยากทำโครงการที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยมันก็ต้องมาทำที่หัวหินนั่นแหละครับ ถ้างั้นSaSaRaเนี่ยก็เป็นเหมือนเรามีความทรงจำที่ดี เรามี experience ที่ดีที่นี่ เราอยากให้คนอื่นมีอย่างนั้นบ้างอะจุดเด่นของSaSaRaเนี่ยมันอยู่ตรงจุดในหัวหินที่อยู่ขอบเมืองหัวหินนิดนึง มันไม่วุ่นวายเกินไปเหมือนหัวหินหาดหลัก เราเถิบมาที่เขาตะเกียบปุ๊บเนี่ยมันห่างจากกลางเมืองหัวหินแค่ สอง กิโล แต่มันรู้สึกเหมือนย้อนยุคไปแบบช่วงวันวานที่แบบ รุ่นสมัยเก่า slow life นอกจากนั้นเนี่ยตรงหาดเนี่ยมันมีกิจกรรมที่เดินออกจากโครงการปุ๊บทำได้เลย เช่น surfing kitesurf paddleboard อะไรเต็มไปหมดเลย แล้วก็มันมีเลนจักรยานที่ขับได้ไปถึง เขาสามร้อยยอด แล้วก็เราห่างจากอุทยานปราณเนี่ยแค่ สี่ห้า โลเอง ในนั้นก็อย่างที่บอกมีป่าโกงกาง มีแคมปิ้ง มีอะไรกิจกรรมอีกเยอะมากเลยฉะนั้นอย่างที่บอกเราถึงสร้าง create concept ของSaSaRaว่าเป็น Dynamic Lifestyle เพราะว่าที่ที่จุดเนี้ยเดินออกไปปุ๊บเนี่ยมันมีกิจกรรมเต็มไปหมดที่คุณทำได้สำหรับคนที่ได้มาเป็นเจ้าของที่SaSaRaนะครับ ก็แน่นอนเลยแล้วชีวิตคุณชีวิตครอบครัวคุณเนี่ยประสบการณ์ดีๆ ที่คุณจะสร้างร่วมกันเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณมีคุณค่ามากขึ้นเนอะเมื่อกี้ก็พูดถึงว่ารอบๆ หัวหิน รอบๆSaSaRaเนี่ยมันเป็นจุดที่เอื้อสำหรับการสร้าง memory ที่ดีๆ ด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นในโครงการเราอ่ะเราก็ใส่ Facility ไปค่อนข้างเยอะมากเลย เพื่อให้ ทุกจุดที่คุณอยู่เนี่ยจะนอกโครงการจะในโครงการจะในห้องคุณก็ตามเนี่ยมันเอื้อกับการสร้าง Memory ที่ดีครับ แล้วก็ผมว่าพวกความทรงจำเนี้ยมันเป็นอะไรที่ เก็บตลอดชีวิตใช่ อย่างผมมาชะอำตั้งแต่เด็กผมก็มีความรักที่นี่แล้วก็รักครอบครัวมี memory ดีๆ ตรงเนี้ยผมว่าตัวเนี้ยสำคัญมากครับ
ก็รู้สึกเหมือนแบบอนาคตมันเหมือนเป็นบ้านที่เล็กๆรู้จักกันกันไปหมดนะคะ
ครับติดหาดแล้วก็อ่ารู้สึกว่ามีกิจกรรมพวก windsurf อะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็มี bike lane ขี่จักรยาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
<laughs> เป็นโครงการที่น่าสนใจครับ
ค่ะ
ก็มาแล้วรู้สึกประทับใจนะคะ บรรยากาศอากาศก็ดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ใกล้ๆเขาอากาศจะค่อนข้างเย็น อีกสิ่งที่ชอบเนี่ยคือมีจัดกิจกรรมทางน้ำ แล้วก็มีไปปั่นจักรยานได้ เพราะว่าใกล้กับอุทยานนะคะ มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยค่ะตรงนี้มีอะไรเพิ่มคะคุณหนึ่งคะ
ก็จริงๆแล้วสะดวกสบายนะครับไม่ได้ไกลมากแล้วก็อยู่ติดกับเขาตะเกียบเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชอบตรงที่หน้าหาดหน้าหน้าของโครงการเนี่ยเกือบห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็
อืม low rise ด้วย
คนเนี่ยอยู่ไม่ไม่ร้อยกว่ายูนิตเองนะครับบนพื้นที่ห้าไร่ก็ถือว่าเป็นโครงการนะครับเพชรน้ำงามของหัวหินอีกหนึ่งโครงการที่ผมและพี่นุชแนะนำนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็คือที่เนี่ยค่ะเป็น location ที่สวยมากแล้วก็ อ่าห้องตัวอย่างนะคะตกแต่งดีแล้วก็เป็นคนชอบอะไรที่เป็นไม้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะออกมาแล้วเหมือนกับว่าน่าจะได้พักผ่อนได้ดีแล้วก็พื้นที่ค่ะของเขาจัดแปลนได้สวยมากคือรู้สึกว่าที่เนี่ยถ้าเกิดว่า ใครที่จะต้องมีสักที่หนึ่งที่หัวหินก็น่าจะเป็นที่นี่ค่ะ
ก็เป็นสถานที่ที่ดีนะฮะเพราะว่าอากาศดีแล้วก็ ดูบรรยากาศดีมากเลยฮะครับผม
เห็นเขาบอกว่าหาดหาดจะแบบหน้ากว้างกว่าในเมืองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ชอบไหมห้องสวยไหม ห้องสวยไหม
ค่ะก็ประทับใจมากนะคะแล้วก็เหมือนโครงการเนี้ยมีทุกอย่างเลยแล้วแบบชอบธรรมชาติแล้วก็ติดทะเล beachfront อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกอย่างแบบดูแบบน่าอยู่อะค่ะยังไงคะ
คือชอบการตกแต่งเป็นแบบธรรมชาติครับแล้วก็กิจกรรมทะเลก็มีเยอะเห็นว่ามีมีเซิร์ฟด้วยมีปั่นจักรยานด้วย
มีกิจกรรมให้เลือกเยอะ
ดีครับ
แล้วก็แต่งห้องสวยมากเลยค่ะมันธรรมชาติไม้
แต่งห้องสวย
ก็ถ้าส่วนตัวจริงๆชอบคือชอบห้องเดี่ยวอะค่ะที่ว่ามันจะเป็นห้องเดี่ยวที่มีห้องนอนแล้วก็มี living แล้วก็มี balcony ด้วยซึ่งจะไม่เห็นในที่อื่นที่เขามีแบบนี้นะคะก็คือที่นี่ถือว่าจัดเต็มมากแล้วก็ privacy มากพอเปิดประตูมาปั๊บลงน้ำได้เลย
เวลาเรามาพักผ่อนใช่ปะเราก็ต้องมากับเพื่อน
ใช่
ไม่ก็ family เวลามากับเพื่อนก็ต้องมี living จริงๆอ่ะ two bedroom เนี่ยเหมาะมากสำหรับไลฟ์สไตล์ของพวกเรา เพราะว่าพวกเราเป็นคนสนุกสนานค่ะ
ฟังก์ชันต่างๆนะคะ คือจัดวางแล้วก็ออกแบบได้แบบลงตัวดีมาก เหมาะสมกัน ใช้งานมากเลย
จริงๆวัยรุ่นก็น่าต้องชอบห้อง one bed อยู่แล้วเนาะเพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วก็ครบทุกอย่างใช่ไหมสไตล์เดียวกันมีครัวมีห้องน้ำ <laughs> อกหักก็มานอนหัวหินใช่ไหมขับรถมาไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็มาพักอยู่คนเดียวหัวหินใช่